ค่ะวันนี้เราจะมาทำคาโบนาร่ากะทินะ วิปปิ้งครีมนะคะแล้วก็ในกระทะนะโอเคแล้วนะคะเอาเกรียมแค่นี้นะคะไม่อยากให้เกรียมมากกว่านี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ถ้วยไว้นะคะ อ่ะ ใส่แฮมไว้ในถ้วยนะคะแฮมที่เราทอดไว้นะคะ อันดับแรกเราจะจะเอา เนยสดนะคะเอาหนึ่งช้อนชาพอนะคะใส่ในกระทะเปิดไฟนะคะไฟอ่อนไว้ก่อนเลยนะคะแล้วเราก็ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยนะคะหอมใหญ่ลงไปผัดพอสุก นะคะพอจะสังเกตยังไงนะคะว่าหอมใหญ่สุกมันก็จะสุกใสนะคะ พอพอยังไม่สุกมันก็จะดูแบบขุ่นๆนะคะพอมันสุกมันก็จะเริ่มใส นะคะ หอมมากเลยนะคะหอมเนยนะคะเดี๋ยวเราจะใส่กะทิลงไปเลยนะคะ เจ็ดช้อนโต๊ะนะคะเบาไฟลงนะคะ ใส่กะทิลงไปเลย นะคะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป นะคะ มันมีน้ำตาลทรายขาวหรืออะไรก็ได้นะคะบางคนไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะใส่อโรมาดลงไปผงปรุงรสนะคะปกตินี่นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมแล้วนะคะ เราก็จะเอาแฮมลงไปเลยนะคะหนึ่งแผ่นแฮมแม่ขุนทองใช้สามแผ่นนะคะสองแผ่นแม่ขุนทองเอาไปทอดแล้วนะคะหนึ่งแผ่นเดี๋ยวก็ผสมกับ กับตัวสปาเกตตี้นะคะ นี่ เราลดไฟลงนะคะเราใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีขั้นตอนสำคัญนะคะ เรารีบคลุกเลยนะคะตัวนี้นะคะ คลุกเส้นสปาเกตตี้นะคะให้เข้ากับกะทิ เพิ่มไฟนิดนึงนะคะ ให้เข้ากันลดไฟเพิ่มไฟอยู่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่แดงเลยนะคะ ไข่แดงหนึ่งฟองนะคะใส่ไปเลยนะคะก็รีบคน นะคะแล้วเราก็จะใส่ มอสซาเรลลาชีสลงไปเลยนะคะตามค่ะ นี่ นะคะ เริ่ม น่าทานเลย นะคะปิดเตาเลยนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ดูนะคะยืดยืดชีสชีสชีสยืดยืดเลยนะคะ ตัว แฮมที่ทอดไว้นะคะ ก็พริกไทยดำไปนะคะ ก็ใส่พาสเล่ลงไปนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะคาโบนาร่ากะทิของเรานะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดี